ครั้งนี้ก็เป็นครั้ง 27 แล้วนะครับ ก็ กราบสวัสดีครับแฟนเพจแมงเม่าสำราญทุกท่าน สวัสดีนะครับพี่เปียก
สวัสดีครับ
วันนี้พบกัน
ครับ
ครั้งที่ 27 แล้วนะครับ เราพบกันทุกวันอังคารนะครับ พยายามจะมาให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ มาอัปเดตกัน ว่ามีอะไรนะครับ วันนี้เสียงยังไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพยายามที่จะพูดให้มันชัดๆนะครับ
ก็ช้าๆชัดๆมีสรุปจะได้จำง่าย
ครับ ครับครับ วันนี้เน้นเรื่อง Sell in May เป็นสัญญาณที่หลายคนถามว่า เดือนนี้จะมีไหม Sell in May จริงๆเราก็สังเกตได้นะครับ จาก wave ในโครงสร้างที่เป็น wave สำคัญสำคัญ ในหุ้นสำคัญสำคัญนะครับ เดี๋ยววันนี้จะนำมาเสนอให้ฟังนะครับ หนังสือพี่เปียกยังขายอยู่นะครับ ตอนนี้
ครับเหลือประมาณสัก
พี่เปียกครับมีคำถามมาถามนะครับว่าถ้าจะสั่งหนังสือ2เล่มพร้อมกันเนี่ย สั่งได้ใช้ไอ้ LINE ID นี้ได้เลยใช่ไหมครับพี่
ได้เลยได้เลย
แล้วก็ใส่ คือตอนสั่งก็เขียนลงไปว่าเราจะซื้อเล่ม1เล่ม2อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ซื้อสองเล่มเลยใช่ไหมซื้อเล่มนี้สองเล่มใช่ไหม
ซื้อ 2เล่มใช่ไหมใช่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 ครับพี่
ก็บอกเลยขอซื้อสองเล่ม
แล้วจะซื้อเล่ม1ด้วยอ่ะ Investor อย่างเงี้ยครับ in
อ่ะ
hybrid นะฮะเขาอยากได้ไฮบริดด้วยอย่างเงี้ยครับพี่ที่มี
โอเคก็บอกเขาเลยว่าขออีกเล่มหนึ่งด้วย
ครับครับลดราคาด้วยใช่ไหมพี่เองไงฮะ
ได้ได้เดี๋ยวลดราคาให้เพราะว่ามันอยู่ในสต็อกอยู่สักไม่เกิน30เล่มอ่ะ
อ๋อฮะฮะ
ไม่เยอะหรอกไอไฮบริดนะมันขายหมดแล้ว
ครับ
มันก็จะเหลือที่แบบอยากจะเก็บไว้หน่อยหนึ่งเผื่อฉุกเฉินอะไรเงี้ย
อ๋อฮะฮะ ครับครับ
ถ้าต้องการจริงๆยังไม่เคยอ่าน ก็ได้เลยก็ทักเข้ามา
ครับครับ สองเล่มนี้ก็จะคู่กันเลยนะฮะเป็น Fundamental ด้วยแล้วก็จะเป็นทาง Graph Master ด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับติดต่อที่ Line @ppmm สำราญได้ทุกกรณีเลยครับ
ครับ สนใจเชิญนะครับยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ ในทฤษฎีในโครงสร้างของ Elliots Wave ที่ไม่ต้องนับ wave เนี่ย ยังใช้โครงสร้างหลักๆคือทฤษฎีดาวเนี่ยแหละครับพี่เปียก มี1ฐาน2หยัก พักตัวในทรงที่มันเป็น wave ที่มันมีเทรนด์นะครับที่มันมีแนวโน้มเนี่ย มันจะมีภาพของการพักตัวและการพักตัวมันจะมีการต่อ wave ต่อคลื่นขึ้นไปได้นะครับมีการเชื่อมคลื่นนะครับ เชื่อมคลื่นนะครับไม่ใช่เชื่อมจิตนะครับ ก็ เรายังใช้ เราพัฒนา RSI เนี่ยให้มันมีไม่ใช่มี overbought กับ oversold นะครับ มีโครงสร้างอ่อนแอ sideway แข็งแรงทำให้เราเห็นถึงจุดเริ่มต้นจุดเข้า จุดพักตัวแล้วก็จุดออก เป็นรูปร่างที่เป็นทะเลภูเขาบอกเล่าโอกาสและความเสี่ยง เราพัฒนา wave การอ่าน wave เนี่ยให้อยู่ใน ระดับที่เรียกว่ามี3ระยะด้วยกันนะครับ ระยะที่อยู่เป็นขามาจากขาลงนะฮะอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย200เนี่ย ชุดเนี้ยมันจะเป็นระยะที่อ่อนแอเราเรียกว่าระยะหนอนแถวเนี้ย wave 3มันก็มีนะฮะแต่ไม่แข็งแรง มีแรงขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะฮะสามารถที่จะสร้างโครงสร้างที่มันเป็นจุดเริ่มจุด confirm ตามที่เคยเรียนมาแล้วนะครับมีการพัฒนาต่อและข้ามเส้นค่าเฉลี่ย200ขึ้นไปได้เป็นอีกชุดหนึ่งชุดนี้ wave 3จะยาวและใหญ่ นะครับคำใหญ่มันจะเกิดอยู่ที่ตรงนี้พร้อมที่เราจะทำ profit run กันได้ ต่อจากไอ้ตัวระดับของดักแด้ระดับนี้ผมเรียกว่าเป็นระดับดักแด้นะครับต่อจากระดับดักแด้มันจะมีการพักตัวอีกชุดหนึ่งแล้วก็สร้างโครงสร้างที่เป็นระยะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นจุด confirm เหมือนกันเลยฮะ นะขึ้นไปได้อีกชุดหนึ่งฮะชุดนี้จะเป็นชุดสุดท้าย มันจะเป็นระยะที่เรียกว่าเป็น ผีเสื้อนะครับ พอเรากลับมาอ่านรูปแบบที่เรียกว่า Elliots wave นะฮะ มันก็ มาตรฐานเดิมนะครับคือ มาจากขาลงขึ้นพักตัว wave เป็น wave 1 2ขึ้นไปเป็น wave 3พักตัว wave 4 wave สุดท้ายคือ wave 5แต่เราอะ ไม่ต้องไปนับแบบนี้นะครับเราตามมาเข้าไปทีละชุดทีละชุดทีละชุดนะครับเราสามารถจะไปได้ตั้งแต่ชุดเริ่มต้นถึงชุดสุดท้ายเราจะไปรูปแบบอย่างนั้นนะฮะถ้าใครติดตามเรียนนะก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้ไปตลอดทางนะครับ ไม่ยากนะครับที่จะเข้าเรียนรู้ได้นะครับ ผมใช้ทฤษฎีของคุณไวคอฟนะครับเป็นรูปแบบของการพักสะสมแล้วก็ในการที่จะจำหน่าย distribute ออกนะครับแล้วก็เข้ามาเริ่มเป็นโครงสร้างที่เป็น wave ในแต่ละชุดนะครับ โครงสร้างพวกนี้เป็นโครงสร้างที่มาตรฐานและเกิดบ่อยนะครับใน หุ้น สำคัญไม่รวมหุ้นพวกปั่นแบบมีกระแสปั่นหรืออะไรพวกนี้พวกกระแสปั่นมันจะไม่เข้ารูปแบบ wave ไม่เข้ารูปแบบอะไรทั้งนั้นเลยครับเล่นกันไปตามยถากรรมเลยนะครับใครเล่นเขาแพ้ก็แพ้นะครับชนะก็ได้ตังค์นะครับ ผมมา อ่านสัญญาณ Sell in May ถ้าเรามองที่เซ็ตเราจะเห็นสัญญาณ Sell in May อะไรได้บ้างหรือมีโอกาสที่มันจะเกิดสัญญาณมี Sell in May ไหมหรือว่ามันไม่มี Sell in May มันจะโตขึ้นไปต่อข้างบน มาดูกันนะครับ ผมลากมาตั้งแต่ประมาณวันที่10เดือนที่แล้วนะครับมีสัญญาณแรกเหมือนกับจะไปแล้วนะครับสุดท้ายถูกทิ้งลงมานะครับ แล้ว ขณะนี้นะครับโครงสร้างของเขาเนี่ยเหมือนจะกลับเข้ามาในกรอบของ หลักการของคุณไวคอฟอีกครั้งหนึ่งนะครับโครงสร้างนี้ ผมถือว่าเป็นโครงสร้างที่สวยนะครับถูกสวยงามแล้วนะครับเป็นโครงสร้างที่ทิ้งรูปแบบที่เรียกว่าเป็น Morning Star กันแล้วนะครับนะ โครงสร้างนี้ ถ้าไม่กลับมาเล่นใต้1358ตีว่าใช้ไว้เป็น1358แล้วกันครับถ้าไม่กลับมาที่ใต้1358เนี่ยโครงสร้างนี้อาจจะเป็นโครงสร้างที่เป็นการลงครั้งสุดท้ายเคลียร์คนครั้งสุดท้ายแล้วครับ เพื่อที่ตลาดเนี่ยของทั้งตลาดเนี่ยอาจจะกลับไป แล้วถ้าเราไปติดตามโครงสร้างของหุ้นต่างประเทศโดยหุ้นเจ็ดนางฟ้าหรือตลาด ทางจีนทางญี่ปุ่น หรือทางไต้หวันที่เขาทำดีๆไว้แล้วเนี่ยครับถ้ามันมีการลงการพักตัวนะมันจะมีการขายจากอีกฝั่งที่ทำ all time high ไว้ที่มันเป็น high ไว้นะครับเงินอาจจะเข้าในกลุ่ม ของเอเชียแล้วมากับประเทศที่เขาทิ้งลงมาเยอะๆนานๆแล้วนะครับอาจจะได้ผลประโยชน์ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อใจของเรามองว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของการทำสัญญาณ long เราก็ต้องสู้ด้วยฝั่ง long นะครับตอนนี้ผมยังสู้ด้วยฝั่ง long เป็นตำแหน่งที่จะสู้กลับนะด้วย ซีรีส์ M นะครับที่838รอรับตรง838หลุดเรียบพักก่อนนะครับหลุดพักก่อน ถ้าหลุดนี่หลุดแป๊บเดียวแล้วกลับขึ้นไปก็โอเคก็สู้ตามนะครับ แล้วสู้สุดท้ายเนี่ย ของโครงสร้างของการขาขึ้นเลยก็คือ824ถ้าหลุด824เนาะเราจะไม่มองหน้า long นะฮะแปลว่ามันกลับเข้ามาเล่นในไส้ ของ Morning Star มันกลับเข้ามา อยู่ในรูปแบบของการทำล้างอาถรรพ์ของเช้ามืดนะครับผมเรียก Morning Star ผมเรียกเช้ามืดนะครับถ้าล้างอาถรรพ์ของเช้ามืดแปลว่ายังไม่เช้านะครับที่เราเห็นสัญญาณนั้นนะเรียกว่าไก่ขันเที่ยงคืนครับไม่เช้านะอีกยาวเลยครับมืดอีกยาวเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นโครงสร้างอย่างนี้นะครับ เป็นโครงสร้างที่พอจะอธิบายได้นะครับมันก็เลยแนววางแนวสู้ของ TFEX ไว้แบบนี้นะครับ เวลาที่ผมอ่านโครงสร้างของ Sell in May ในทุกๆปีเนี่ยผมจะอ่านจากโครงสร้าง การดู wave นะฮะจากหุ้นชุด A แล้วก็จากหุ้นพวก ที่ไม่ใช่ชุด A นะฮะแต่ว่าเป็นมีโอกาสที่จะจ่ายปันผลในรอบ2ประมาณสักในเดือนกันสิงหากันยาตุลานะแถวนั้นนะ เราจะอ่านเกมของมันว่าเราจ่ายปันผลไปแล้ว ตอน quarter 1แล้ว quarter 2ที่มันจะจ่ายปันผลเนี่ยโครงสร้างมันมีสัญญาณในการกลับไหมนะครับ มาดูที่หุ้นชุด A ก่อนเลยครับ ชุด A ที่เคยมันถูกทุบแอดวานซ์โดนเคยถูกทุบมา แนวรับอยู่ที่1974นะ194นะครับ194 194โทษนะครับ เอาในที194นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าแนวรับตรงที่194ไม่หลุดเนี่ยโครงสร้างของการโดนทุบเนี่ยมันจะไม่ทุบต่อนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ มีสัญญาณในการตีกลับถือว่ากลุ่ม Advance เป็นสัญญาณที่ดีแล้วกลุ่มชุด A เนี่ยเขาจะเล่นกันเป็นกรอบเพราะฉะนั้นข้ามกรอบนี้ขึ้นไปเนี่ยชนที่1 2 1 2 1 2นะครับ แนวรับเล่นอยู่ในกรอบแถวนี้แหละครับแถว203เล่นกันอยู่ประมาณแถวประมาณ9 บาท 10 บาทนะแถวนี้ครับพี่ลองเล่นไปเถอะนะอันนี้เล่นไม่ยากนะครับเล่นไม่ยาก BBL ก็เป็นหุ้นที่ถูกทุบลงมาอีกตัวหนึ่ง เราหวังว่าเขาจะกลับไปยืนที่141ได้เร็วนะครับ ตอนนี้ถือยังเป็นหุ้นที่ยังถูกทุบต่อเนื่องอยู่นะครับก็ถ้าใครเล่นเก็งกำไรก็ยังไม่เข้าเล่นนะครับ SCC ก็ วางหลักฐานเอาไว้ที่249นะยังรักษาระดับ249ได้ โชคดีก็ดีนะฮะอันนี้รักษาได้ผมให้เป็นคะแนนดีไว้ก่อนนะครับ ไม่ถูกทุบลงมา AOT นะครับ วาง แนวรับของการแพ้ถ้ามันจะแพ้คือหลุด62ลงมาแถวนี้มีกรอบในการเล่นอยู่เป็นชุดนะถ้าแถว62ไป64 64ไป66รอบละ2บาทนะครับใครอยากเล่น AOT หมุนให้ได้รอบละ2บาทนะฮะเล่นก็เล่นไม่ยากนะครับ กลุ่มนี้ถือว่าเป็นสัญญาณดีนะครับของ AOT สัญญาณดีว่าอาจจะไม่เกิด Sell in May ครับอาจจะวิ่งข้างบนกันนะครับ ส่วนปตท.สผ.เนี่ยอันนี้ อ่านเกมนั้นไว้ตั้งแต่สัปดาห์23 เดือน 4นะโครงสร้างอย่างเงี้ยมันเหมือนจะเป็นโครงสร้างของการทำมอไอ evening star หรือว่าโครงสร้างเรียกว่าหัวค่ำถ้ากลับขึ้นไปล้างอาถรรพ์หัวค่ำคือโหอีกสว่างยาวนะครับนะถ้าหากว่าข้ามไอ้161ขึ้นไปเลยเนี่ยได้เลยนะครับนะ แต่ถ้ามันไม่ใช่มันก็คือมันเป็นสัญญาณของการพักตัวของรูปของตัว evening star นะครับถ้ากลับไม่ได้มันยังคงจะเป็น หัวค่ำแล้วข้างหลังนี้ก็มืดนะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างชุดนี้เนี่ยเริ่มมี แท่งเทียนที่มันเป็นแท่งเทียนในการสู้กันแล้วนะครับ วางโครงสร้างไว้ว่าชุดนี้นะครับถ้าจะทำให้มันมีรูปของสะพานเชื่อมแล้วรูปของการหาจุดเริ่มต้นและจุด confirm เนี่ยแถว151เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่รอได้นะครับแถวนี้นะครับ151ที่รอนะครับ แล้วข้ามขึ้นไปเหนือ154นะฮะพักตัวได้แถวนี้จุด confirm ถ้ามีทั้งจุดเริ่มต้นกับจุด confirm ที่สูงแบบนี้นะครับมีโอกาสนะครับว่าเขาจะทำรูปอันนี้เป็นรูปที่ล้างจากอาถรรพ์ข้างบนนะครับจะข้างบนเป็น evening ข้างล่างเดี๋ยวจะเป็น morning ให้อย่างเงี้ยอันนี้เป็นโครงสร้างที่พอที่จะสู้กันไหวนะฮะที่จะเอาปตท.นะครับสผ.นะฮะขึ้นไป ลอยอยู่เหนือ6161แล้วจะไป172ได้เดี๋ยวตามกันดูนะครับมีโอกาสนะครับตอนนี้ถือว่ายังเป็นสัญญาณที่แย่อยู่นะครับ ต้องทำรูปพักให้ได้นะครับอันนี้เราแค่เฝ้ารอนะครับปตท. GC ก็เป็นโครงสร้างที่ เราคาดว่า1แถว37 บาทนะถ้าเป็นโครงสร้างที่ดี เราจะวิ่งไปต่อโครงสร้างด้านบนเนี่ยนะ wave ทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกโครงสร้างที่ระบบของตัวคลื่นนะฮะมันจะทำให้โครงสร้างของตัวราคานะวิ่งต่อด้านบนเนี่ยมันต้องไม่หลุด37นะครับ นี่หลุด37มาแล้วนะ ถ้ามันเป็นโครงสร้างที่ดีนะครับการพักที่มันต้องกลับไปยืนเหนือ37นะเป็นรูปแบบให้เป็นรูปแบบของตัว Morning Star แล้วให้เราเห็น ถ้ามันไม่ใช่ก็แปลว่าเป็นสัญญาณที่ ร้ายแรงอยู่นะเลวร้ายอยู่นะครับสู้ดีๆสุดก็คือข้าม37นะฮะถ้าใครไม่คิดจะเล่นของถูกที่สุดนะครับเล่นเหนือ37ไว้นะครับ KBank เป็นสัญญาณที่เป็นขาลงมาตลอดทางนี่เริ่มมีสัญญาณของการวิ่งดีนะครับขึ้นไปยืนในกรอบ129กับ135เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังอยู่ในกรอบของ129กับ135 135ถ้าไปถึง โดนพักตัวกรอบแล้วรับก็129เนี่ยแหละครับเล่นกันไปกรอบแล้วหุ้นชุด A เล่นกันเป็นกรอบแบบนี้นะครับ กรอบนึงก็ประมาณ4 บาท 5 บาทนะครับลองเล่นกันดูนะครับ SCB โครงสร้างก็ยังไม่ไปไหนนะฮะยังเล่นอยู่ในกรอบของ101กับ107แถวๆนี้นะครับก็ ถ้าเราอยู่แถวนี้ก็รอได้ครับรอได้แต่ถือว่าเป็นสัญญาณดีฮะไม่ถูกทุบลงมาปตท.ก็ 33.5 ยังรักษาระดับได้ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับใครเล่นก็แถวๆนี้นะครับเดี๋ยวไปคำนวณเรื่องปันผลเอาอีกทีนึง ท็อปเป็นโครงสร้างที่ มี แนวโน้มที่เป็นขาขึ้นโครงสร้างเป็นขาขึ้น จุดสุดท้ายที่เขาจะเป็นโครงสร้างขาขึ้นนะคือตำแหน่งที่เป็นแถวๆตรง53นะฮะที่เราดั้งรอ ลงมาให้ซื้อแล้ว53จากนี้นะต้องกลับ53พักตัว56ขายก่อนแล้วเรามาเช็คสัญญาณว่าถ้าไม่หลุด53มีโอกาสที่เราจะ เป็นหุ้น ขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งน่าจะมี all time high นะครับถ้าชนะ59ขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เล่นตามกรอบเล่นตามระยะนะฮะเล่นตามระยะของเวฟนะครับระยะหนอนมาแล้วระยะดักแด้มาแล้วถ้าจะโตต่อนี้ก็เป็นระยะผีเสื้อนะครับ วางโครงสร้างเอาไว้ให้เห็นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มของไอ้ตัวหุ้นชุด A เนี่ยนะ10ตัวเนี่ย มี3ตัวเท่านั้นนะที่มันเป็น ถูกในสภาพที่แย่ ประมาณ7ตัวนะฮะอยู่ในสภาพที่ดีเพราะฉะนั้นโครงสร้างพวกนี้ผมยังมองว่าอาจจะไม่เกิด Sell in May นะครับแล้วอาจจะมีโอกาสที่เราจะโตต่อไปข้างบนได้นะครับจากหุ้นชุด A แล้วก็แค่รอ เงินหรือ fund flow นะกลับเข้ามานะครับ กับหุ้นปันผลรอบสองผมอยากเห็นโครงสร้างอย่างนี้ครับผมอยากเห็นโครงสร้างอย่างนี้ที่มันเป็นโครงสร้างที่มีหนอนแล้วก็ต่อพักตัวอาจจะพักตัวเป็นหนอนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะมีโครงสร้างที่ขึ้นไปยืนเหนือ17 บาท 30เหนือ18 บาทได้โครงสร้างนี้จะเป็นโครงสร้างที่ จะไปต่อ ในการรับปันผลในรอบถัดไปนะครับแล้วจะมีการสู้กันด้วยของตัวราคาซึ่งมากกว่าปันผลอยู่แล้วล่ะนะครับ ผมหวังใจว่าการเกิดรูปแบบของการทำสะพานรูปแบบของการทำจุดเริ่มต้นและจุด confirm มันจะเกิดขึ้นกับหุ้นตัว STA ซึ่งเราจะเฝ้ามองนะครับเราจะหาจุด หลุดรับ จุดรับกันนะครับ อีกโครงสร้างหนึ่งที่ผมก็อยากให้มันมีก็คือยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200อย่างเงี้ยอย่างหุ้นอยู่เนี้ยออกมาเนี้ยเป็นจากล่างขึ้นมาเป็นหนอนพักตัวเป็นหนอนสั้นเป็นหนอนสั้นพักตัวชุดเนี้ยนะต่อยอดขึ้นไปเหนือขึ้นไปได้ เขาจะเป็นโครงสร้างที่เป็น ดักแด้อีกรอบหนึ่งหรือจะเป็น
ค่ะ
ผีเสื้อขนาดใหญ่ที่วิ่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นแนวรับตรงนี้ผมให้ไว้ที่ตรงที่ระดับตรง22ไม่หลุดลงมาเนี่ยโครงสร้างนี้ยังเป็นโครงสร้างที่เป็นขาขึ้นนะครับ
ชื่ออะไรนะคะ อ๋อกำลังแก้ที่อยู่ให้อยู่ค่ะเพราะว่ามีระบบมันใส่ผิดขอบคุณมากที่นั่นมาค่ะ
ครับ อันนี้ประชาสัมพันธ์ <laughs>
ค่ะค่ะ
คลาส ที่2นะครับคลาสที่2เป็นเก็งกำไรระยะสั้นมีคนสอบถามเข้ามาว่าจะมีเปิดอีกไหม ผมเปิดรอบละเดือนนะฮะทำเวิร์กช็อปกันทั้งเดือนนะครับจะมีรอบที่2เนี่ยจะเริ่มในเดือน1มีนาไอ้1มิถุนาเนี่ยนะครับโครงสร้างนี้ ใครสนใจก็เข้ามาคุยกันใน พี่ป๊อกแมงเม่าสำราญเป็น open chat นะครับเข้ามาดูว่าเขาราคากันยังไงเขาสอนกันยังไงนะครับมีกระบวนการในการคิดยังไงนะครับเข้ามาคุยกันนะครับ ก็จบประมาณนี้นะครับพี่
โอเคโอเคเมื่อกี้ลืมปิดเสียงโทรศัพท์เข้ามาพอดี
<laughs> ได้ ไอเดีย <laughs> ครับพี่
โอเคโอเคเราเจอกันอาทิตย์อังคารหน้านะ
15 คราวหน้าครับ14 พฤษภา
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับพี่ป๊อกครับ
ขอบคุณมากครับพี่เปียครับครับสวัสดีเป็นขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ